ช่อโกง
ขอบคุณนะคะคุณ
อ๋อเหรอ
คุณวิรุธอินตรา
ช่อโกงช่อโกง
อ๋อช่องโค้งไม่ธรรมดาเลยนะปกติ
600 ผืนจ้
พี่ถามบอกว่า
วิสัยเลยนะ
าคุณเล็กอรุณ
ปู่อายุเท่าไหร่ค่อยจะซื้อเลข
ผู้พองบอก
เฮ้ย
2495
2495ไปบวกลบคูณหารเอา
2495ก็ตีไปเลย5
2495
ปี
5บวกอีก 60
5 บอย67 68ปีนี้
67 68ใช่เป็นปี68แล้ว
5บวก68เป็นเท่าไหร่
83
7เท่าไหร่
2495
ใช่ไหม
2 74
พ่อเขายังไม่ได้แก่ขนาดนั้น
73
โอ้73
7เฮ้ย บวกทีสองตัวเลยเหรอ
73 73อย่าง 74
73 73
เอาแล้วเอาแล้วพ่อใหญ่พล
ครับ
FC ฝากถามตัดผมร้านไหนจะไปเผาร้าน
ไม่ยอม
คือ ที่ผมตัดอย่างเงี้ยที่แรก บอกเขาว่าเอาแบบชี้ตั้งๆแบบผมเคยตัดอ่ะเอาภาพมันเขาดูว่าแบบนี้พี่
ใส่หมวก
ช่างบอกได้เลยลุงเต็มใจเลยบอกเต็มใจใจให้เขาตัดดี
คือ ลุงถ้าลุงทำให้มันสีดำอ่ะโอเค
ใช
ที่เนี้
มันสวยอยู่ทีนี้
ยก็ พอเขา
เขาคิดว่าแกจะไปทำสีดำนะ
ตัดใกล้จะเสร็จแล้วแหละตัดใกล้เสร็จแล้วเขาจะกันแล้ว เพราะผมโกงไม่ได้พี่ พี่เอา skinhead ให้ผมเลย
เออ
มันจะดีเลยลุง
ลุงไปทำสีขาวอ่ะมันก็เลยไม่สวย
เนาะ
มันจะดีเลยลุงเอาไปติดหนังหัวเลยบอกเขาเลยนะบอกเอาติดหนังหัวเลยไม่ต้องลองหวีไม่ต้องลองอะไรเอา
ไม่ เราเห็นลุงตัดเนี่ยเราคิดถึงตอนที่ลุงแกอยู่
สั้นไปเลย ไม่ผมไม่ตัดให้อย่างนั้นอ่ะ
ต้องบอกเขาเบอร์หนึ่ง
สมัยนั้นเลย
เขาบอกไม่ตัดให้ไงผมเอาเบอร์3ให้ลุงนะ
เนี่ย สมัยกกอกเลยนั่นน่ะ
ได้งั้นเบอร์3 ลองเบอร์ 3ดูก่อน
ที่แบบครั้งแรกๆเลย
กะว่าจะตัดหลายชั่วโมงอยู่ พอตัดเบอร์3เสร็จเอาแบบนี้นะลุงไม่ต้องพอเราก็บอกผมไม่ตัดให้แล้วก็ตัดอย่างนี้เลย
สรุปว่าร้านไหนครับเขาจะได้เผาถูก
เขาตัดดีมากครับ
โอเคนะฮะพี่เสือ1
เขาตัดดีมาก
อย่าไปเผาร้าน
ชั่วโมงแล้วนะครับขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
เขาตัดตามสั่ง
อย่า
ผม
อะ
ไปเผา
เขาตัดตามสั่ง
สวัสดีนะคร
เอาเหรอ
ลุง
ับ
เองก็บอกเขาตัดติดหนังศีรษะเลยผมจะได้ไม่ต้องมีเรื่องอะไรให้คิดตอนนี้มันมีเรื่องคิดเยอะ
ไอ้เอวจ้าเอ
เข้าใจ
ก็เลย เพลงกำลังมา
อ๋อ
เออเออ
แล้วก็บอกให้เขาโกนคิ้วให้ด้วยเมื่อวานเนี่ย
เอาเขาก็ไม่โกนเนาะ
ดีว่าไม่ใส่เสื้อเหลืองมาด้วย
เขาบอกโกนให้ได้นะลุงถ้าลุงจะโกนเขาบอก
งั้นเดี๋ยวเราไปแวะโกนเนาะแล้วก็ซื้อเสื้อเหลืองนะ
แต่ว่าเขาโกนแบบแต่งไงแบบแต่งว่าเขาจะมีไอ้นี่รองไงแต่งคิ้วนะ ก็เป็นช่างผู้ชายเขาแต่งคิ้วไม่ได้เอาออกหมดเลยนะแต่แต่งมันสั้นมันยาวมันออกมันรูปทรงอะแต่งทรงมัน
อ๋อเขาแต่งคิ้ว
อีก2 อาทิตย์เดี๋ยวก็ยาว
อืมตอนปีเอง
ไหนผมยาวไว้ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยว ชื่อเราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวแค่เอาคิ้วออกแล้วก็ อันนี้สักนิดหนึ่งก็
เขาจะได้
เออไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหรอก
แล้วก็ไปเข้าโบสถ์เนาะ
ใส่เสื้อขาวอ่ะ
ไปเข้าโบสถ์ใช่ไหม
ใส่เสื้อขาวหรือว่าเขียวก็ได้เขียวใส่แล้วนี่กางเกงเขียว แค่นั้นหรือไม่ก็สี
ใช่แล้วเหรอพี่
มันสื่อถึงอะไรทีเดียว
อะไรนะสี
ยังใส่กระเป๋าไว้
ใส่ลายเสือก็ได้
อย่าตระอย่าตระ
เออลายเสือนี่
เขาไปนานแล้วไม่ใช่เลยจะเอาเขาอีกเนาะ
คอยว่า คอยว่าไปซื้อสีย้อมผมให้แกเถอะเย็นนี้จัดการแกเถอะ
ไม่ ก็คือตอนนี้เทรนกำลังมาชื่อได้แล้ว
ย้อมให้แก แบบสระ เออแบบสระเอง นี่คือพะโลเนาะ
เดี๋ยว
นี่เขายอมหนาวนะนั่นเลย
เดี๋ยว
นะ
เหรอ
รู้ว่าจะ
อะ
เนาะมันไม่คือ
พูดถึงอะไรนี่
ก็นี่ไงก็เทรนกำลังมาไงชื่อได้แล้วก็แค่ทำคิ้วให้
โกนคิ้ว
ทำคิ้ว เออเอาคิ้วออกแค่นี้ก็เข้าแล้วชื่อได้แล้ว
เลย เลย
จะวนหาชื่อนั้นให้ได้ใช่ไหม
ก็จะเป็นภาพพจน์ทันทีใช่ไหม
ฮะ เออ
เออ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
จะวนหาชื่อนั้นให้ได้ใช่ไหม
ฮะ
ชื่อได้แล้วไง
นะ
ล้างล้างล้าง
เอ้าเปลี่ยนเสื้อแล้ว
เปลี่ยนแล้วขอเดี๋ยวก็
โอ้ยเมื่อวานผมรีบแล้ววันนี้ผมไม่รีบ
ไปปิดแอร์
อ่า
เมื่อวานผมรีบแล้วเมื่อวาน
ปลายังเป่าผม
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เออไหมวันนี้มารีบกว่าผมอีกนะ
ไป เรารีบแล้ว
คันแรกเลยอ่ะ
เออเมื่อวานผมรีบมา
พี่เสือดูมันใส่หน้ากากมันก็จะใส่ไปอย่างนั้น
ไป
เมื่อวานอากาศ
เอา
ไล่
อ๋อเขาจะขอไปถ่ายรูป
นี่แล้วนะคะที่สองคันที่สอง เบามืดนะคะ
เอ้ยโอ้สวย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  บอกแกแวะเซเว่นมียาสระผมสีดำไม่ต้องย้อม
ก็นั่นแหละ
อ๋อ
สีขาวไหมแม่
ฮะ
อยากจะสีขาว
สีขาวแกมีส่วนตัว
นพพลโกมลชุน
ที่ ต่อไปผมจะไว้สีขาวเพราะว่ามันขาวมันไม่เป็นโคนแล้ว
มันเลยมันเกินครึ่งแล้วนะตอนนี้
มันเอาไม่อยู่แล้ว
พุทธวังบาดาล
70%แล้ว
ไม่ใช่ทำไม่อยู่นะพี่คือ
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าตั้งแต่2 ปีมาเนี่ย
อ๋อ
ขาวขึ้นเยอะจริงๆมันขาวมาโดยธรรมชาตินะทีนี้พอไปปิด พอไปใช้แชมพูที่ว่าแหละแชมพูปิดผมขาว
ขาวหนักกว่าเก่าอีก
ไปช่างย้อมอีก
มันจะกระตุ้น
มันออกมามันยิ่งขาวอ่ะ
แชมพูปิวเขาให้ใช้ทุกอาทิตย์
แล้วรู้สึกว่าหนังศีรษะมันเป็นตุ่มไงกลัวมัน
อ๋อแพ้ไหม
แผลแอลกอฮอล์ เลยไม่อยากทำ
ไว้เหมือนนกพลไหม
ไหน
แบบนพพล
นกพลโกมาลชุนก็ไว้
อุ้ยดารานั่นน่ะ